ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผม มาดูลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 7 นะ ส่วนลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องผมบอกว่าน่า <laughs> ปวดหัวมากออกแบบนั้นนะครับ ก็เอาวันที่กับเดือนมาออกก็คือ 44 นะ แล้วก็อายุผม 45 นะครับ มายกมาทั้งขโยง 4 กับ 5 มาหมดเลยนะครับ เอา 0 มาติดตัวเดียวนะ รอบที่แล้วผมหลุดนะครับ ส่วนใครที่ตามสูตรนี้นะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวล่างนะ เน้นล่างนะ เด่นล่างก็คือ 2 สูตรมาชนกันก็กลายเป็นตัวเด่นแต่รอบนี้มันไม่ชน เพราะฉะนั้นล่างก็น่าจะอยู่ที่ 84 85 86 94 95 ก็ 60 40 5 06 ก็ลองเลือกดูว่าตัวไหน เดี๋ยวผมเน้นให้อีกทีก็ได้นะครับไปแบบเร็วๆเลย ทีนี้มาดูชุดสรุปชุดนี้ก็นะผมเอาสูตรหนึ่งมาจับนะครับนะตอนนี้ก็ทำหลายสูตรขึ้นมาประกบเราจะเลือกตัวไหนเป็นสูตรเด่นแค่นั้นเองนะครับสูตรล่างก็อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าสูตรเป็นสูตรบนก็อีกสูตรหนึ่งนะครับนะอาจจะมาบนล่างได้แต่สูตรนี้นะครับ ทีนี้มาดูเลขในตารางสำหรับลาวพัฒนาเลขตารางเนาะใครตามหาเลขตารางจะมีอะไรบ้าง เลขตารางรอบนี้ผมวางไว้ที่ 6 9 8 7 4 5 นะครับ ต่อตามนี้นะครับ แล้วก็ มี 3 นะครับ3ติดมานิดนึงนะครับ ส่วนชุดเด่นบนนะครับ ชุดนี้น่าจะติดอย่างน้อยที่หลักร้อยนะครับ ก็คือ เด่นบนไปที่ 4 6 8 ชุดเด่นล่างนะครับ จะเด่นไปที่ 8 9 0 นะครับ ส่วนเด่นวันจันทร์วันนี้เด่นวันจันทร์สูตรเด่นวันจันทร์ผมได้เด่นไปที่ 3 4 5 3 ตัวนี้น่าจะไม่หลุดนะครับ 3 4 5 จะต้องมีติดนะครับเลข 3 ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยวางไว้ที่ 4 5 6 หลักร้อยจากสูตรไหนสูตรนี้เลยนะครับ ก็นี่อันนี้ชุดเด่นวันจันทร์นะครับ ผมให้ตัวนี้เป็นชุดเด่นวันจันทร์ก็คือหลักพัน นะเน้นที่พันเป็นหลักก็แล้วกัน แต่อาจจะมาร้อยก็ได้นะครับนี่ ถ้ามันชนก็เน้นไปที่ล่าง สองหลักเลย อันนี้ไม่ชนก็มา 68 อันนี้ ชน 6 ก็เน้นที่ 6 ก็มา 66อันนี้ 890 เด่นล่างมานะครับเลข 0 ส่วน 6 ไม่มีนะครับสูตรนี้ล่าสุดก็คือ 44 แล้วก็จับคู่ 45 นะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ 66 47 ตรงนี้ก็เข้านะครับ บนล่างเหมือนกันสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ นี่ผมก็วางตามสูตรนี้เลยนะครับ เด่นวันจันทร์มันจะมี 3 4 5 แล้วก็100 4 5 6 นะครับ ทีนี้มาดูเด่น 2 ตัวนะครับ เด่นวันนี้ผมวางอะไรเด่นนะครับ ช่วงหลังๆเลข3ตัวที่ไม่ค่อยพลาดนะครับก็จะอยู่ที่ตัวไหนครับ4 5 6 4 5 6 4 6 6 5ก็คือไม่ขาด5กับ6เนาะ ก็ดูแล้วก็มี4กับ5 4 5 6อ่ะ3ตัวเนี้ยน่ามองมากเนาะก็คือ ไม่ขาดจริงๆนะครับ เนี่ย6อ่ะ6 5 4 5 6 3ตัวเลย6 4 5นะครับ วันจันทร์ล่าสุดนั้นออกไปที่6647นะครับ6647วันนี้นะครับ <coughs> วันนี้เด่นนะครับผมเลือกไปที่ เด่น5กับ6นะครับชุด2ตัวเนาะเด่น5กับ6ตัวเจาะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี จากสูตรนี้นะ เดี๋ยวคราวหลังอาจจะ มี นะครับลง สูตรให้ดูด้วยเหมือนสูตรล่างนี้แบบนี้นะครับก็ สูตรลาวพัฒนาไม่ค่อยมันจะเดินไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ ค่อยเก็บนะครับ <laughs> ใครจะนำไปใช้ก็ <laughs> ลองดูนะครับ นะลองทำดูนะว่ามันได้ตามนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะลาวพัฒนาเด่น5 6วันนี้ผมให้อะไร ก็จะมีชุดนี้นะครับ ผมเอามาจากสูตร468นะมาจับแต่ชุดเด่นมัน56นะเด่น ชุดเด่นก็คือ เอาสูตร468มาจับนะครับ ก็จะมีจับ จากสูตรนี้เลยก็คือมี4มี6มี8นะครับ4 5ตัวเดิมระวังด้วยนะครับ <laughs> 6 5 6 6 6 7 6 8นะครับ8 5 8 6เอ้ยตัวเดิมนะครับ8 5 ขออนุญาตเป็น88กันแล้วกันเบิ้ลนะครับ88ไม่ค่อยมานะ85 88 68มันมีแล้วนะครับ88 86 68มันตัวเดียวกันนะครับ ก็จะมี46 47 48นะครับ นะ65 66 67แล้วก็มาจากสูตรเด่นล่างเนี่ยผมนะมันก็มีชนที่86ด้วยนะครับ86ด้วย แล้วก็มี85ด้วยนะครับ ชนที่นี่84 48มันก็อยู่ที่ล่างด้วยนะครับ47มีไหมอันนี้ไม่มีนะครับ นะสูตรเด่นล่างผมมี0นะ04 05 06 <laughs> แต่ไม่ได้เลือกมานะครับ48แล้วก็ เลือกชุดนี้มาด้วยนะครับก็คือ95 96นะครับนะ95 96แล้วก็ขอเลือกเลข3จากสูตรเด่นวันจันทร์มาประกบนิดนึงนะในสูตรเด่นล่างผมไม่มี8มันไม่มี3นะแต่ เป็นไงกลัวมาไหม <laughs> หรือจะไม่เอา83นะครับ อ่ะไม่84น่ามองมากกว่าไหม โอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละตัวที่ผมมองไว้เนาะ นะครับเอา11ชุดพอนะครับ ชุด3ตัวนะผมมองไปที่ <coughs> เอา94มาด้วยดีกว่านะครับเพราะว่า ชุดล่างมันมีเนี่ย84 94ด้วยนะครับก็เจาะชุดล่างชุดนี้ไปด้วยก็แล้วกันนะครับ94นะอย่าประมาท <laughs> 94นะครับอันนี้จับจากชุดล่างด้วยนะ อ่ะ3ตัวผมมองไปที่4 6 5 4 8 5 685นะครับ มีอีกไหมมีอีกไหม <coughs> 3ชุดพอเนาะ465 485 685นะก็จะเน้นที่ อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ ระวังเบิ้ล665กันแล้วกัน <laughs> ชุดเน้นก็จะมี65 85 95 66 47 46 46แล้วก็อะไรอีก 4 1 2 3 4 5 6พอเนาะ1 2 3 4 5 6อ่ะอันนี้คือชุดเน้นนะครับจาก12ชุดนี้ผมจับ เด่นบนล่างให้เลยนะครับก็เลือกมาชุดเด่นบนล่างเด่นวันจันทร์มันมี3 4 5ก็ชนที่เลข4ชุดเด่นบนนะครับนะ ในชุดตรงนี้ก็มี8เด่นล่างก็มี8 9 0เหมือนกันก็เลขใกล้เคียงนะอันนี้เบิ้ล88นะครับ88นะเพราะตอนแรกผมจะเขียน86แต่68ผมมีแล้วนะก็ไม่ได้ลง เพิ่มให้นะครับ ตัวเดิมมีสิทธิ์มาไหม45อายุผมช่วงนี้ก็นำมาดีจริงๆนะครับก็ระวังไว้หน่อย45นี่ <laughs> ส่วน4ตัวนะครับ4ตัวผมวางไปที่4ตัววางที่ตรงไหนดี64 65นะครับ64 65 94 85นะครับ 96 85ก็ระวังเบิ้ลนะครับ 6 6 6 5มีเลยนะครับ 4 4 4 5ยังมีแล้ว 6 6 6 5เอาให้หน่อย นะครับ <laughs> 94 96 66 65 64 65นะครับ94 84นี่ก็มาชุดเด่นล่างนะไม่รู้ว่า86จะมาที่ล่างหรือเปล่าเนาะ86 96อะไรประมาณนี้95นะครับก็ลองดูมันมีชนนะ86ก็ชนที่ชุดบนผมด้วยนะ86 68 85ก็มี อะไรอีกก็จะมี84นะครับ8มันจะชนอยู่ โอเคสำหรับชุด4ตัวเจาะให้4ชุดนี้นะครับนี่สายโหด ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ผมให้เด่นไปที่5 6 4 5 6อ่ะจะต้องมีติดนะครับ4 5 6นะครับ ก็ดูจากสถิติมันก็4 5 6จริงๆ4 5 6 4 5 6 4 6นี่เห็นไหมเกือบแล้วเนี่ย6นะครับ4 5ไม่มี6แต่รอบนี้อาจจะมี6ขึ้นมานั่นแหละให้5กับ6ก็ใครตาม ลาวพัฒนาวันนี้ขอให้ปังกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม